Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีครับ ผมฐกร ทวีศักดิกรนะฮะกับ The Rich Channel Channel การแบ่งปันและส่งต่อครับ มาใน อี พี นี้ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของเทคนิคการขายประกันชีวิตสำหรับมือใหม่นะครับ อีกหนึ่ง อี พี นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผมแบบได้ไปเจอกับตัวแทนจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวแทนใหม่หลายคนอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยไหม ซึ่งมันเป็นแง่ลบมากๆนะครับ ในการออกไปขายประกันชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพก็ตามแต่นะ ก็เอาเทคนิคนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาแชร์นะฮะเทคนิคในการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม ก็คือเป็นโรคแบบไม่กล้าคุย ไม่กล้าเปิดใจ เอ่อ ไม่กล้าที่จะเข้าไป เอ่อ เปิดตัวในการนำเสนอ ผมเห็นเด็กใหม่หลายคนนะครับ โอ้โห เงอะเงอะงะงะ มีความเขิน มีความอาย มีความรู้สึกแบบ คือนั่งนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมีคนที่เราขายเก่งๆไปด้วย ไปนำเสนอด้วย เราก็จะนั่งนิ่งเป็นคนที่แบบไร้ซึ่งจิตวิญญาณของการทำงาน โอ้ พูดตรงๆเลยนะครับ เวลาเราเจอตัวแทนแบบนี้แล้วค่อนข้างจะหงุดหงิดและเสียอารมณ์ <laughs> มากๆเลยนะฮะ คือเวลาเราไป เอิ่ม เรา เรา เวลาเราถูกขายก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอแบบตัวแทนขายสินค้าหรือขายอะไรก็ตามแต่ที่แบบพูดอะไรไปแล้วก็ไม่มีพลังในการดึงดูดเรามากพอเนี่ย มันรู้สึกว่าเราเสียเวลาในการนั่งฟังมาก ดังนั้นเองเนี่ย เอ่อ ความนิ่ง ความเขินอาย ความแบบมีเส้นบางๆที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้มันขายประกันไม่ได้ และยิ่งเราไปทำหน้าตึงๆ เครียดๆ เหมือนคนเก็บกดอะไรสักอย่างหนึ่ง คือมันทำให้เราขายประกันไม่ได้ ดังนั้นเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะฮะ คุณไม่สมควรจะต้องแบบมีอยู่ วันนั้นผมก็โอ้โหสอนไปเยอะเลยสำหรับทีมงานที่แบบเป็นแบบนี้ก็เลยเอ้ยว่าทำไมคุณถึงแบบไม่สามารถทำเบี้ยได้เยอะนะ ทำไมคุณถึง เอ่อ ไม่ work นะ ทำไมคุณถึง เอ่อ ไม่ได้เก่งนะ ในขณะที่หลายคนเขาเขาขายงานได้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ไม่ใช่คุณพูดไม่เก่งนะ หรือว่าคุณเรียนมาเยอะ คุณเรียนในห้องเรียนมาเยอะ อาจารย์สอนแบบสอนสอนมาเยอะ แต่คุณขาดเรื่องนี้โดยตรง คือการที่คุณนะไม่มีความสุข ในการที่คุณจะออกไปนำเสนอ ออกไปทำอะไรสักเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเองเวลาที่คุณนั่งเงียบตึงอึดอัดกับลูกค้าอยู่เนี่ยไม่เกิดประโยชน์เราต้องห้ามทำ ดังนั้นผมเองก็จะมีเทคนิคที่คุณจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ เวลาคุณไปเจอลูกค้าเนี่ยคุณลองเอาเทคนิคนะฮะแบบที่ผมกำลังจะเอามาแชร์เนี่ยเอาไปลองใช้ลองดูนะนะครับเผื่อมันจะทำให้คุณแบบ โอเคขึ้น อย่างแรกๆนะ บอกแล้วนะว่าต้องแบบห้ามนิ่ง ห้ามเงียบ ห้ามนั่งอ้ำอึ้ง ห้ามเขิน ห้ามอายอยู่ จะคุยนั่นก็ไม่คุย นั่นอะไรก็ตามแต่ เทคนิคมันง่ายมากเลยนะ ก่อนคุณจะเข้าไปหาลูกค้าเคสนั้นนะนะ ตอนที่คุณอยู่บนรถก็ได้ หรือว่า สมมติว่าคุณอยู่ในบูธก็ได้ หรือคุณจะไปทำงาน หรือคุณจะไปน็อกดอลูกค้าเทคนิคใช้ได้หมดเลย คือตอนที่คุณอยู่ในรถนะฮะ ให้คุณนะฮะ ขยับ ร่างกายตัวเองเหมือนคนที่แบบว่ากำลังจะขึ้นบนเวทีชก แบบ fighting ตื่นเต้นกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับ เหมือนกับนักมวยที่กำลังจะขึ้นชก เขาต้องไปฮะ อ่ามันต้องออกซ้ายออกขวา มันต้อง อ่าใช่ไหมนี่คืออย่าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะ แต่มันคือเรื่องจริงนะคือการฟิตตัวเองก่อน ผมเห็นหลายคนนะฮะลงรถไปน็อกดอก็ช้าเจอโอ้โหในระหว่างจะไปหาลูกค้าเนี่ยโอ้โหรับโทรศัพท์เอาปัญหามาใส่หัวเต็มไปหมดเดี๋ยวจะโทรเดี๋ยวจะ โอ้โห คุณต้องหยุดสิ่งนั้นหมดเลย คุณต้องหยุดเหมือนกับว่าเราจะไปเจอลูกค้าต่างๆแล้วเนี่ยนะครับความนิ่งความหดหู่ความอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเกาะกำแพงดังนั้นคุณต้องแบบ ชาร์จพลังตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะไปเจอลูกค้าเคสไหนก็ตามแต่ให้คุณแบบฮะฟิตร่างกายพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างกระตุ้นตัวเองให้มากแล้ว พอคุณช็อตลงไปให้คุณแบบ ตั้งแต่ เห็นเขาเป็นครั้งแรกเนี่ยให้คุณส่งพลังทางบวกเข้าหาเลยไม่ว่าคุณจะเจอลูกค้าแบบไหนก็ตามแต่คุณอย่าอึ้งๆอยู่ไปถึงปั๊บคุณป้ามเลย นะฮะสวัสดีครับก็ว่าไปเลยโอ้โหไม่ได้เจอกันมาเจอกันครั้งนี้เป็นไงครับใส่ความแบบรู้สึกดีให้ในครั้งแรกบนรอยยิ้มและแบบกระตุ้นอารมณ์ให้ลูกค้าเกิดพลังบวกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอหน้า นึกออกไหมไม่ใช่แบบไม่รู้จะพูดคำไหนพี่เออ คุณขายไม่ได้นะคือไม่มีบทสำหรับผมนะ บทการขายอะไรเนี่ยนะ ก็ไม่เท่าพลังในใจ ถ้าเราแบบไปถึงลูกค้าเสร็จปั๊บแล้วเราแบบอึ้มอึ้มอังอังคือก็กัก ไม่ work เว้ยคุณต้องแบบ เหมือนเวลาคุณกระโดดน้ำละ จ้วมทั้งตัวแต่นั่นเทคนิคแรกนะคุณฟิตตัวเองให้แบบเหมือนผมเวลาจะขึ้นเวทีก็เหมือนกันก็จะทำแบบนี้ซึ่งมันใช้ได้กับกับทั้งหมดเลยดังนั้นคุณต้องแบบห้ามงึกงึกงักงักอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจะพูดก็ไม่พูดลูกค้าจบเลยค่ะเขาจะมองคุณว่าคุณแบบ ไม่น่าคุยด้วยไม่น่าสนทนาด้วยแล้วปิดการขายเขาเอาปิดการขายคุณตั้งแต่ครั้งแรกเลยจริงไหมดังนั้นคุณต้องแบบทักทายให้เร็ว ทักทายให้เร็ว พูดให้เร็วบนรอยยิ้มบนความกระตือรือร้นของคำพูดสื่อสารกับเขาอย่างแบบโอ้โหพี่โอ้โหไม่ได้เจอกันโอ้โหพี่นะครับไม่เจอกันหลายวันพี่หุ่นพี่แบบดูเฟี้ยวขึ้นสวยขึ้นนะพี่นะพี่ไปทำอะไรมาเนี่ยพี่ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นการส่งพลังบวกให้เขาเลยทันที จริงไหมคือเวลาแบบแบบ คนได้ยินแบบนี้มันรู้สึกว่ามันเปิดการขายได้ ใช่ไหมหลังจากนั้นเองเนี่ยอย่าพยายามปล่อยให้มันมีความช่องว่างของคำว่า เอ่อถามคำไม่มีการเชื่อมไม่มีการตอบไม่มีการสนทนา ถ้าคุณยิ่งเป็นอย่างนั้นการสนทนาการขายของคุณการนำเสนออะไรต่างๆของคุณนี่ก็จบเลย นะอย่างแรกนะนะคุณลองเอาเทคนิคนี้สร้างความกระตือรือร้นนะฮะสร้างแบบพลัง energy ในใจตัวเองแล้วก็ให้ลองแบบ ทักทายให้เร็วเปิดตัวเองออกให้เร็วเวลาผมเอ่อไปจัดบูธนะฮะจัดบูธในสถานที่จะผมจะชอบตำหนิทีมงานผมมากคือแบบ เหมือนคุณมายืนให้มันครบองค์ประชุม <laughs> นึกออกไหมฮะคือแบบไม่มีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ คือคุณผมรู้สึกว่ามาทำงานเหมือนแบบนี้อย่าทำเลยว่ะเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันขาดพลังเนี่ยอย่าทำดีกว่า คือเวลาเราแบบเอ่อเนี่ยอ๋อลูกค้ามาแล้วนะครับก็ขนาดลูกค้าสวนหน้ายังไม่ ผมก็ไม่รู้ผมจะแก้ยังไงนะผมก็มาผมก็ กระโดดลงไปเลยโชว์เลยโชว์พลาวนะครับว่านี่ดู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 พี่เป็นแบบอย่างอ่านึกออกไหมผมก็ไปถึงปุ๊บเลย ผมก็เอาอีโก้ความเป็นผู้นำความเป็นผู้บริหารของผมออกทั้งหมด นะข้างหน้าผมคืออะไรครับ คือความสุขคือชีวิต คือลูกค้าคือรอยยิ้มคือจังหวะ ผมเจอใครที่ว่าโอ้โห คนสวยผมเจอเด็กมากับคุณแม่ผมทักลูกก่อนทันทีเลย ใช่ไหมฮะโอ้โหคนสวยคนสวยแต่งตัวนะสวยจังเลยไปไหนกันคะเนี่ยโอ้นี่คุณแม่ใช่ไหมครับโอ้โหนี่แต่งตัวสวยไปทานข้าวหรือว่าอะไร ใส่พลังเลย ลูกค้าแบบโอ้เราต้องคิดถึงเวลาเราจัดบูธอะไรต่างๆเนี่ยนะแค่แบบเราจะดึงคนเข้าเนี่ย นึกออกไหม คือลูกค้าจังโอ้แค่เห็นบูธประกันมั้ง <laughs> โอ้เดินเลี่ยงได้เดินเลี่ยงใช่ไหมฮะแต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของประกันนะแต่ผมใช้พลังของความกระตือรือร้นแล้วก็แล้วผมไม่มีแก๊กมีครับผมวิ่งเข้าหาลูกค้าแบบแบบไม่ได้แบบจะจู่โจมในการขายแต่ผมใช้ความกระตือรือร้นเข้าไปเลยผมไปชมลูกเขาทันทีปุ๊บโอ้คนสวยคนสวยชื่ออะไรคะนั่นนี่นู่นเห็นไหม ผมได้มันต้องเป็นบทบาทนั้นแล้วคุณแม่อ๋อทานอ๋อยินดีเลยนะครับนั่นนั่นกับผมก็สนทนากับลูกค้าไปและบนรอยยิ้มบนความกระตือรือร้นเขาก็ยิ้มตอบกลับมาอย่างนี้ไหมคุณแม่ครับพาดีทางบูธของเรานะครับเรามีการแจกของที่อะไรต่างๆก็ว่าไปโอ้โหทีมงานทั้งหมดเห็นอึ้งเลยแล้วผมก็ทำแบบนี้ว่าผมสามารถดึงลูกค้าเข้าไม่ถึงแบบสิบนาทีเนี่ยสี่ห้าคนได้ แบบแทบไม่เห็นเลยว่าโอ้ว่าพลังของการกระตือรือร้นเนี่ยมันมันมี energy แค่ไหน แล้วมันยังแบบมันยังสำคัญนะแบบเวลาเราหาลูกค้าใหม่ อะไรต่างๆมันก็ช่วยเราได้ด้วยเหมือน ผมได้เคยเจอลูกค้าเคสหนึ่งเขาอยู่ ใน ร้านกาแฟนะครับซึ่งเราก็ไปเจอกัน นะครับผมก็ทานอยู่ร้านหนึ่งแล้วผมก็เห็น เขาทานกาแฟอยู่เห็นบุคลิกเห็นอะไรต่างๆแล้วก็เห็นเขาพูดนิ่มนวลกับลูกมากน่ารักมากเลยสิ่งหนึ่งที่ผมทำเลยทันทีก็คือว่าผมทักทายบนรอยยิ้ม แล้วก็ ใช้คำพูดในการทักทายทันทีโดยไม่มีความรู้สึกว่าต้องมีเส้นบางๆขวางกั้นอยู่ว่า อันนั้นเขาหรือเราเราไม่มี นึกออกไหมเราเปิดเราปิดความเก๊กเราปิดความกักของเราเราปิดมึงแล้วก็ทักเลย โอ้โหพี่นะฮะโอ้โหพี่หนูน้องชื่ออะไรครับพี่โอ้โหน้องน่ารักมากเลยนะครับพี่เด็กตัวแค่นี้แต่ว่าพูดชัดแล้วเวลาเขาเรียกคุณแม่นี่น่ารักมากเลยพี่โอ้โหผมอิจฉาจังเลยอยากมีลูกสาวแบบนี้จังเลยพี่ <laughs> เนื้อออกไหมเขาก็ยิ้ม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 แล้วเราก็ถามต่อนั่นนี่นู่นโอ้มาอยู่ที่นี่บ่อยไหมพี่ร้านที่น่าถ่ายรูปหน้าอะไรต่างมากเลยนะพี่นะชมไปชมมาชมไปชมมา สักพักหนึ่งไม่เกินสิบนาที กลายเป็นสนทนา เขาก็ถามว่าน้องมาทำอะไรเห็นแต่งตัวเป็นน้องไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมผมก็บอกโอ้ใช่ครับพี่ผมไม่ได้ใช่คนที่นี่ครับแต่ผมก็มีลูกค้าที่ผมมาดูแลที่นี่อยู่ซึ่งวันนี้เองก็มามอบกรมธรรม์มามอบอะไรอะไรต่างๆให้ลูกค้าด้วยซึ่งก็มามอบทุกปีนะครับพี่เอ๊ะไม่ทราบว่าของพี่เองเนี่ยปกติใช้สวัสดิการหรือนะครับรักษาพยาบาลเนี่ยของประกันของที่ไหนอยู่ครับพี่เขาก็จะบอกหนึ่ง สอง สาม สี่ รู้ไหมว่าเคสแบบนี้ผมได้ลูกค้าหรือว่าได้รายชื่อมา หลายต่อหลาย เคสแล้วที่ไปต่อยอดได้ถึงบ้านแล้วก็ปิดได้แบบ หลายบาทแล้วอะเออนะฮะหลายแสนละมันมาจากอะไรรู้ไหมฮะลูกค้ามันอยู่ทุกที่แค่เรา ไม่นิ่งไม่ฉุกไม่อายไม่นั่นไม่นี่ถ้าคุณนิ่งคุณเขินคุณอายคุณไม่รู้จะพูดอะไรยังไงคุณไม่เหมาะกับงานนี้หรอกฮะคุณต้องปิดสวิตช์ตัวเองซึ่งมันตรงข้ามนะเวลาผมอยู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะมีโลกส่วนตัวที่สูงซึ่งแบบก็เคยแชร์ไปหลายครั้งแล้วนะว่าโอ้โหนะฮะขนาดเรามีน้ามีอะไรต่างมาบ้านเนี่ยเราก็มนุษยสัมพันธ์เราไม่ได้เลย นึกออกไหมฮะแต่เราก็มาพัฒนาได้ในเนื้องานนี้ดังนั้นเองเทคนิคนี้เหรอ คุณต้องห้าม นะคุณต้องแบบมีพลังเหมือนเนี่ยมีพลังแล้วก็แบบเปิดตลาดได้ตลอดเวลาเจอใครก็ตามแต่คุณอย่าเก๊กอย่ากักคุณอยู่บนลิฟต์เนี่ยคุณถามเขาก่อนเลยคุณเปิดคุณเปิดการสนทนาได้เปรียบเลยโอ้พี่อยู่ชั้นไหนอ่ะอยู่ในคอนโดเดียวกันเนี่ยนะพี่อ๋อเหรอครับพี่เจอหน้ากันตลอดเลยนะครับพี่นั่นนี่ทักทายไปก่อนเลยเจอกันที่ร้านกาแฟได้ไหมเจอกันที่ลูกค้าไม่ใช่คือลูกค้าอย่างเดียวนะคุณเราคุยกับแม่ได้ไหม นะครับหลายครั้งที่แบบผมไป ขาย ลูกของลูกค้าแต่คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ก็ผมก็แบบไปเลยโอ้โหคุณแม่กินอาหารแบบโอ้โหส่งมาถึงนี่เลยนะครับนั่งฟังอยู่แบบนี้เออนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหน่าทานมากเลยนะฮะคุณแม่ก็ชวนทานข้าวโอ้โหคุณแม่น่ารักมากเลยเห็นไหมหรือคุยกับลูกเขาลูกคือมันเราต้องแบบเป็นนักสื่อสารไม่ใช่ไปแล้วก็ <laughs> คุณขายไม่ได้ ดังนั้นนะฮะผมอยากให้คลิปนี้มีประโยชน์นะฮะกับ ทุกคนเลยนะที่จะทำอาชีพในการขายประกันชีวิตนะครับ แล้วก็อยากจะสร้างตัวเลขให้มันแบบเยอะๆนะฮะคลิปนี้มันมีแรงบันดาลใจมาจากไปกับทีมงาน แล้วก็เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็แล้วก็ผมก็สอนยาวเลยนะครับบอกโอ้โหผมก็บอกว่า คือถ้าคุณยังไม่มีความสุขมากพอกับการที่ที่จะยิ้มให้กับลูกค้า ไม่มีความสุขมากพอกับการสนทนากับลูกค้า เพราะอาชีพเราคือการให้ความสุขกับคนอื่นก่อน นะไม่ใช่ให้ความมั่นคงทางการเงิน ไม่ใช่นะ แต่การพูดให้เขามีความสุขก่อน ผมพูดเสมอว่า สามีภรรยา ไม่มีสามีคนไหนที่ชมภรรยาตัวเองตลอดเวลานะสิบคนน่าจะมีสักหนึ่งนะฮะใช่ไหมฮะซึ่งภรรยาหลายๆคนก็ไม่ฮะอยากให้สามีชื่นชมในวันนี้ฉันฉันทำสวยมานะนี่เนี่ยฉันไปทำสวยมานะฉันอยากให้แบบสามีมองฉันแล้วก็แต่สามีหลายคนเป็นไงฮะชอบพูดไหมไม่ชอบแต่ตัวแทนอย่างเราเป็นไง เออ <laughs> ใช่ไหมฮะเขาเลยแบบต้องการการถูกชื่นชมไงจริงไหมคุณแม่ที่ทำกับข้าวอยู่ โอ้โหลูกทานอยู่ทุกวันมีชื่นชมไหมคุณแม่ทานทำกับข้าวอร่อยมากเลยวันนี้คุณแม่ยิ้มบนความรู้สึกแบบฉันภูมิใจที่จะทำให้เธอได้ทานนะเคยบ้างไหมฮะไม่เคยแต่ตัวแทนอย่างเราเองฮะ ทำให้คนรู้สึกมีความสุขก่อนทำให้คนรู้สึกดีก่อนเมื่อคนยิ้มได้มีความสุขรักกันในครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะคืองานเรานั่นคือการเปิดประตูของการทำงานคุณไปทำเรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะฮะแล้วก็คุณจะขายประกันได้เพราะการสนทนาการสร้างความสุขหรืออะไรพวกนี้นะครับมันทำให้เราแบบ คือรู้สึกแบบเออคนเราเนาะขาดการถูกชื่นชมเนาะดังนั้นเองถ้าเราจะทำอาชีพนี้นะเว้ยต้องมีพลัง energy บางอย่างเพื่อดึงดูดใจลูกค้าบนความสุขบนรอยยิ้มบนความรู้สึกแบบกระตือรือร้นนะครับและรับประกันว่าคุณจะได้รายชื่อเพิ่ม ลูกค้ารักลูกค้าหลงอ่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับการันตีเลยนะครับว่าถ้าคุณทำแบบนี้ทุกๆวันมันจะติดเป็นนิสัย แต่ถ้าเกิดคุณเฉยแฉะเฉยช้าทำอะไร ไปหาลูกค้าก็นั่งเงียบเล่นโทรศัพท์แล้วก็แบบ เพื่อนก็จะพูดไปฉันก็จะนั่น พลังหมดไปหนึ่งวันเลยหนึ่งวันของคุณหมดพลังการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณหมดไปหนึ่งวันเลยดังนั้นคุณห้ามปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นดึงพลังกลับเป็นวันนี้จะเป็นวันของที่ฉันจะเบิกบานที่สุดในชีวิตของฉันและฉันจะให้พลังคนอื่นและฉันจะให้พลังเชิงบวกกับทุกคน ฉันจะชื่นชมทุกคนเพราะหลายๆคนขาดการถูกชื่นชมนะฮะหวังว่าคงจะขายดีขายปังและคิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับและถ้าเกิดคุณคิดว่านะฮะคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฮะสามารถกดแชร์ไปถึงทีมงานหรือทุกคนได้นะฮะเราเอาใจให้แก่กันได้นะครับเพราะนะฮะเราเองนะครับเราทำงานในธุรกิจนี้นะครับผมไม่อยากให้มีการแข่งขันแต่ผมอยากให้มีการแบ่งปันมากกว่านะครับเพราะสังคมนี้เป็นสังคมในการแบ่งปันและส่งต่อเพราะเราไม่ต้องแข่งขันกันประสบความสำเร็จแต่เราจะแบ่งปันความสำเร็จให้แก่กันให้แก่กันครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะฮะสวัสดีครับ